ตำไทยช่วยกันพิมพ์เยอะๆหน่อยนะมันเป็นเพจ ที่ยังไม่มีการ เข้าถึง นะครับเพิ่งจะมาน่าจะไลฟ์อยู่อันนี้ครั้งที่2ตั้งแต่เปิดเพจมานะครับมี เป็นเขียวอยู่เพจเดียวนะครับก็คือเพจนี้ นะใครอยากเข้าห้องไลน์อาจารย์นะครับอาจารย์ลงในโน้ต วงกลมให้ นะครับแต่สมาชิกหลายๆคนว่าลอตเตอรี่ไม่มีขาย นะใครอยากเข้าห้องไลน์ของอาจารย์ นะครับ ทัก inbox เพจนะครับมันก็จะแจ้งให้เข้านะหรือ นะเข้าไปตามไลน์นี้นะครับเพราะ ทุกแนวทางอาจารย์จะเน้นให้ ตลอด นะครับ แอดนำหน้ากด888นะครับแอด นะเมี่ยงงองอย่างมันเฮา KORN อันวกร888เลข8 3ตัวหรือแอดนำหน้า กรกฤสิน02นะครับ นะรัฐบาลอาจารย์วงกลมให้นะ ข้างล่างเนี่ยนะครับเพราะอาจารย์เล่นตัวไหนอาจารย์ก็ให้แบบนั้น เพราะว่าตัวเด่นนะ ก็คือตามหน่วย ตัวฟันก็คือหลักสิบนะตัวหลักหน่วยเนี่ยมันมีตัวไหนมั่งเราคนทำเท่านั้นถึงจะรู้นะครับเราคนทำเท่านั้นถึงจะรู้ นะครับไปตามนั้นพี่น้องกันอยากได้ อ่ะ เดี๋ยวมาเท้าความเนาะเท้าความนิดหนึ่งนะครับสำหรับตำไทยงวดที่แล้วมันเป็นเดือนกันยายน นะ กันยายนนี่ก็ถือว่า มาเดี๋ยวมาดีนะครับงวดแรกของกันยายนน่าจะ3ตัว 3ตัวโต๊ดเนาะแล้วก็มันเป็นเดือนเกิดแล้วก็ งวดที่ผ่านมาล่าสุดนะฟันศูนย์นะครับ นะฟันเนี่ยไม่เคยหลุดนะครับตัวฟันนี่เป็นบนตลอดนะแต่วันนี้จะฟันให้บนล่าง นะครับมาเต็มๆนะครับมาเต็มๆอันนี้คือตัวฟันและงวดนี้นะครับทุกคนนะงวดนี้ เดี๋ยวฟันล่างก่อน ล่างเนี่ยก็คือแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวอาจารย์ จะไม่เน้นให้นะใครอยากได้ตัวเน้นไปเอาอยู่ในห้องไลน์เนอะนะ และ นะครับ ป้องกันการอั้นเพราะว่ายังไม่เปิดนะ8นะครับ มักบ่พี่น้อง มักบ่ตัวใด นะครับ นะในสามนี่หาหางเนี่ยนะมาแน่นอนนะครับ เพราะว่างวดเมื่อกี้มันเป็น5นะมันเป็น5อันนี้คือล่าง นะครับอันนี้ล่างเนาะ เห็นไหมครับเห็นไหม ยังไม่พอใช่ไหมอยากให้รู้ว่าตัวเน้นใช่ไหม ล่างก็คือแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับทุกคน นะ ให้แล้วก็ให้อยากแบ่งปันให้อีกนะครับล่าง เนี่ยซ้ำเปิดแท่งเลยพี่น้องเอ้ยนะให้เบิ้งจะอันนี้คือล่าง นะที่เขาขีดอย่างนี้ไว้เนี่ยนะครับเนี่ยอาจารย์ไปถามว่าเขาว่าเลขดังมา ที่ขีดอย่างนี้คือราคาแพงนะครับร้านลอตเตอรี่แผงลอตเตอรี่เขาว่าแพง อันนี้800นะครับที่5ใบนี่800นะที่เขาขีดไว้อย่างเงี้ย ตอนนี้น่าจะไม่มีขาย ถ้าไม่ขีดนะคนละราคานะครับคนละราคา
โอ้เลขดังอาจารย์685ราคาแพงกว่าเพื่อนเลยลอตเตอรี่
หนักบ่
อาจารย์กรก็ซื้อมาไม่ใช่เหรอ
นะครับขนาดชุดละ800อาจารย์ยังเหลือนะครับยังเหลืออีกไทยว่าท่านเหมือนนะเอาพอเป็นน้ำจิ้ม
พอกัน
นะอาจารย์บ้านละหำนะถ้าตัวไหนชอบนะ อาจารย์อัดนะอาจารย์เคยอัดได้รถ เก๋งฟรีคันหนึ่งมาแล้วนะครับ <laughs> นะอาจารย์เคยอัดนะแบบนี้นะครับได้รถยาริสฟรีคันหนึ่งมาแล้วนะครับนะซื้อไปตัวเดียว 3,500 ถูกลอตเตอรี่งวดนั้นโอ้โห
แล้วได้มาใบเดียวเอา
ทั้ง3ตัวหน้า3ตัวท้ายทั้งล่างทั้งบนทั้งเลข3ตัวบนรัฐบาล นะถ้าเราชอบรู้ว่ามันชนเนี่ยอาจารย์อัดนะครับนะ คนขายลอตเตอรี่ชอบมากนะถ้าได้ซื้อ ถ้าได้ขายให้อาจารย์แต่ก่อนเนี่ยคือเราซื้อคืออาจารย์ซื้อขอให้มีเลขท้ายเนาะ นะตัวนี้เอาหมด พอเอาหมดปั๊บ100 ใบเนี่ยมันเสียเปรียบนะ ถ้าออก2ตัวล่างนี่คือโอเคอยู่ถ้ามันออกเลข3ตัวเนี่ยเราได้แค่ชุดเดียวเพราะว่าหลักร้อยมันมีใบเดียวมันจะขาดทุน <laughs> นะครับมันขาดทุนนะ และมาตรวจเราก็ต้องมาตรวจทีละใบ มันไม่ใช่ ถ้าจะซื้อเยอะนะครับอาจารย์ไม่สนับสนุนให้ซื้อใบเดียวให้ซื้อ5ใบพอดีเนาะ ถ้ารางวัลที่1เนี่ยใบหนึ่งเนี่ยแล้วเราซื้อใบละ100เนาะ101เนี่ยถ้าเราไปซื้อไอ้ใต้บาดาลมันเกือบหมื่นนะ ถูกไหมครับบาทละ90กว่าเนี่ยถูกไหม ถ้าเราไปขึ้นรางวัลล่างเนี่ย รางวัลละ 2,000 ก็จริงนะเขาหักเท่าไหร่ 1.5% ได้1,000 กว่าบาทมันนั้นไม่จะ ถ้าถูกต้องให้ถูกรางวัลใหญ่เพราะนั้นอาจารย์ถึงซื้อ5ใบจะเห็นซื้อ5ใบถ้า5ใบเรา10,000ใช่ไหมรางวัลละ 2,000 2 5เป็น10ก็ลบ 1.5 ไปก็ยังโอเคถ้าถูกเลขท้าย3ตัว4รางวัลละ 4,000 เนาะ 4,000 ก็4 4 5 20อย่างนี้เนาะพอเข้าใจเนาะ มันก็ยังดีคือให้มันได้ใหญ่ๆรางวัลที่1ก็ให้มัน30 ล้านอย่างนี้นะครับอันนี้ ก็แล้วแต่เนาะ กำลังทรัพย์ของแต่ละบุคคลนะพี่น้องนะประมาณนั้นนะครับ ต่อไปบนนะครับ ล่างให้เห็นแล้วนะครับ นะถ้าไม่ชอบไหมถ้าชอบก็ไปหานะครับเดี๋ยว หาซื้อไม่ได้นะครับที่ให้ดู ต่อไปบน นะบนนะครับให้ตัวเจาะ ตัวเต็มนะครับยังไม่ให้ ตัวบนนะครับงวดที่แล้วนะทุกคนน่าจะเห็นแล้วล่ะ อยู่บนทุกโพสต์นะครับที่ฟัน0มา03อันนี้ นะวิ่งรูดเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังเซียนวิ่งนะครับ นะตั้งแต่ปีใหม่มานี่นะที่อาจารย์ฟันบนนี่ยังไม่หลุดนะบางคนเขาถึงมั่นใจ ได้กับอาจารย์มา เพิ่งจะมาเห็นอาจารย์5 งวดนะเขาก็ นะทีแรกก็1,000 2,000เป็นหมื่น50,000งวดเมื่อกี้ได้เป็นแสนนะครับนะคือเขาบอกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องหวยจะอั้น นะครับ3 ต่อ 4 ต่อนี่ก็โอเค3 ต่อนี่ก็ถือว่า มันชัวร์ดีเขาว่านะครับ ลองเอาไปวิ่งนะครับเซียนวิ่งทั้งหลายนะ เซียนวิ่งไม่ต้องว่า มันจะอั้นแล้วก็ตัวเจาะ มันมีอยู่ในใจอยู่นะครับทีนี้เอาเป็นชุดเต็มก่อนนะใครชอบตัวไหนก็ไปกันเอากองเอาเนาะ ส่วน เดี๋ยวเขาเปิดก่อนนะครับในออนไลน์นะหลักๆก่อน น่าจะวันจันทร์นะครับก็ติดตามเพจนี้ไว้นะครับวันจันทร์เดี๋ยวอาจารย์จะให้ชุด3 ตัวนะครับชุด3 ตัว นะถ้า3 ตัวก็คือจะมองเลขท้ายเลข3 ตัวออกก็คือตัวนี้ นะครับเห็นหมดแล้วเนาะประมาณนี้พี่น้อง มักกะจังเหรียญเด้อนะครับมันเป็นแนวทางนะ มันเป็นแนวทางนะครับมันเป็นข้อมูล ต่างๆและก็ งวดที่แล้วนะใครติดตามไลฟ์สดอาจารย์ ทำพิธีขอบัตรขูดเลขเนี่ยท้าวเวทเนี่ยคือตัวนี้เห็นไหมครับ ได้753นะก็เล่น53 57 75นะก็จวดจ้าดกัน เดี๋ยวใกล้วันเดี๋ยวก็จะพาทำพิธีขอนะครับ จากองค์ท้าวเวสนะครับ ท้าวเวส หลายๆคนก็ได้กันนะครับประมาณนี้เนาะ ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับทุกคนเดี๋ยวประมาณวันจันทร์เนาะ ล่างนะใครอยากตามเนาะที่อาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ไปเนี่ย ก็ไปเล่นตามที่ให้ก็ได้นะ ถ้าใครบอกว่า ชอบนะครับถ้าไม่ชอบก็ ดูท่าที นะครับอย่าเพิ่งเชื่อนะตราบใดหวยยังไม่ออกนะครับ แต่ว่าพอมันออกมาโอ้ยลืมแคปไปอยู่ <laughs> ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยเจอกันในวันจันทร์เด้อพี่น้องนะค่อย ติดตามกันนะขอทุกคนโชคดี ร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆปังๆสวัสดีครับ